เพิ่งได้ดูคลิปตัวอย่างหนังเรื่องสัปเหร่อสองมาค่ะ คือแค่ไม่กี่นาทีเองนะคะ แต่มันเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่ดึงเราเข้าไปเลย แล้วก็ทิ้งคำถามไว้ในหัวเต็มไปหมดเลย
ผมก็รู้สึกเหมือนกันเลยครับ มันไม่ใช่แค่หนังผีที่แบบเน้นความน่ากลัวอย่างเดียวนะ แต่มันหยิบเอาคำถามที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยมาวางไว้ตรงหน้าเลย
ใช่เลยค่ะ ซึ่งเนี่ยแหละค่ะคือภารกิจของเราในวันนี้ เราจะมาเจาะลึกกันว่า จากแค่คลิปตัวอย่างสั้นๆ เนี่ย มันกำลังสะท้อนภาพการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่อยู่ในใจเราทุกคนหรือเปล่า การต่อสู้กันระหว่างเครื่องมือสมัยใหม่ที่เราใช้ทำความเข้าใจโลก ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ สถิติ ข้อมูล
ครับ
กับความกลัวพื้นฐานที่สุดที่มีมาตั้งแต่โบราณ นั่นก็คือความกลัวตาย ตกลงแล้วในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย อะไรกันแน่ที่กำลังจะชนะคะ
เป็นการตั้งโจทย์ที่น่าสนใจมากครับ เพราะในคลิปมันมีองค์ประกอบครบเลยนะ ทั้งความเชื่อแบบดั้งเดิม
อืม
ความพยายามจะใช้เหตุผลแบบวิทยาศาสตร์มาจับ แล้วก็สุดท้ายคืออารมณ์ขัน ที่เหมือนเป็นกลไกป้องกันตัวของมนุษย์เรา เวลาเจอเรื่องที่มันหาคำตอบไม่ได้จริง
งั้นเรามาเริ่มที่จุดระเบิดของเรื่องกันเลยดีกว่าคะ เหตุการณ์ที่ตัวละครยายจ่อยที่ดูเหมือนจะเสียชีวิตไปแล้ว จู่ๆก็ลุกขึ้นมานั่งกลางงานศพตัวเอง แล้วถามคำถามแรกที่ทำเอาทุกคนแบบเงียบกริบเลย
ๆ นี่งานศพกูเหรอ
ใช่ คือฉากนี้ฉากเดียวมันทรงพลังมากนะ
ส่งพลังมากครับ เพราะมันข้ามเส้นแบ่งระหว่างความเป็นกับความตายไปเลย และทันทีที่ยายจ่อยฟื้นขึ้นมา คำถามที่ตามมาทันทีจากคนรอบข้าง ไม่ใช่ฟื้นมาได้อย่างไง
อืม ไม่ใช่เลย
แต่เป็นตอนตายไปเห็นอะไรมา สังเกตไหมครับ มันสะท้อนความอยากรู้อยากเห็นที่ฝังลึกที่สุดในตัวเรา เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่อีกฟากหนึ่งของชีวิต ซึ่งเป็นดินแดนที่วิทยาศาสตร์ยังเข้าไปไม่ถึง
จริงด้วยค่ะ มันคือความอยากรู้ส่วนตัวที่มันสเกลใหญ่ระดับมนุษยชาติเลยนะ แล้วความน่าสนใจคือ ในหนังมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ ความอยากรู้แบบชาวบ้านบ้าน
ครับ
พากูไปทำ research หน่อย
อ่าคำว่า research
ใช่ คำว่า research เนี่ยค่ะ ที่ทำให้เรื่องมันเปลี่ยนไปเลย
ใช่ครับ มันคือการเปลี่ยนจากเรื่องเล่า ไปสู่การเก็บข้อมูลทันที และที่น่าทึ่งคือ เขาอ้างอิงถึงบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงด้วย
ใช่ค่ะ ดรเจฟฟรีย์ลอง
ครับ ที่บอกว่าเป็นแพทย์ที่ศึกษากรณีการตายแล้วฟื้น หรือ near death experience มากว่า ห้าพัน เคส นี่คือการเอาเครื่องมือของโลกสมัยใหม่ ซึ่งก็คือข้อมูลเชิงสถิติ เข้ามาพยายามอธิบายปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ
แล้วตัวเลขที่เขาหยิบมาพูดถึงก็น่าสนใจมาก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนที่เคยตายแล้วฟื้น เชื่อว่าโลกหลังความตายมีจริง คือตอนได้ยินตัวเลขมีครั้งแรกนะ รู้สึกว่ามันทั้งส่งพลังแล้วก็
แล้วก็
กลวงๆในเวลาเดียวกัน ไม่รู้สิคะ มันรู้สึกแปลกๆที่เราพยายามจะเอาตัวเลขมาวัด สิ่งที่มันอาจจะวัดไม่ได้
ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นเลยครับ เพราะตัวเลข ห้าสิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์มันบอกอะไรเราได้บ้าง ในมุมหนึ่งมันก็แค่สถิติความเชื่อของคนกลุ่มหนึ่ง ไม่ได้เป็นบทพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่านรกสวรรค์มีจริง
อืม
แต่อีกมุมหนึ่งการที่คนกว่าครึ่งหนึ่งจาก ห้าพัน คน ที่ได้เฉียดเข้าไปในแดนสนธยานั้น แล้วกลับมารายงานประสบการณ์ในทิศทางเดียวกัน มันก็เป็นข้อมูลที่น่าเก็บมาคิดต่อนะครับว่ามันอาจจะมีรูปแบบบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจซ่อนอยู่ก็ได้
มันคือความตึงเครียดระหว่างความเชื่อกับข้อมูล
ใช่เลยครับ น่าสำรวจมาก
พอมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง การตีความมันก็เริ่มแตกแขนงไปคนละทิศคนละทางเลย ซึ่งนี่เป็นส่วนที่แบบสนุกที่สุดในตัวอย่างแล้ว
<laughs> ครับ
มีการพยายามจะถอดรหัสว่ายายจ่อยอาจจะเห็นตัวเลขอะไร แล้วก็มีคนโยงไปถึงหนังไซไฟฟอร์มยักษ์อย่าง Interstellar ทันที
อ๋อ มีฉากนั้นด้วย
ใช่ บอกว่าเคยเห็นว่าในเรื่อง Interstellar ไอ้ตัวเลขมีคล้าย
ซึ่งนั่นคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากของการที่มนุษย์เราพยายามทำความเข้าใจสิ่งใหม่ หรือสิ่งที่อธิบายไม่ได้ โดยใช้กรอบอ้างอิงที่ตัวเองคุ้นเคยที่สุด
ๆ ก็คือหนังที่เคยดู
ใช่ครับสำหรับคนรุ่นใหม่ที่เติบโตมากับวัฒนธรรมป๊อป กรอบอ้างอิงนั้นก็คือภาพยนตร์ คือทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์แบบผิวเผิน คือแนวคิดเรื่องมิติที่ ห้า มันคือความพยายามจะยกระดับปรากฏการณ์ตรงหน้า ให้มีความหมายที่ยิ่งใหญ่ระดับจักรวาล
แต่ในขณะที่คนหนึ่งกำลังมองไปไกลถึงจักรวาล กล้องก็ตัดไปที่อีกคนหนึ่งที่ตีความตัวเลขเดียวกันนั้นว่า ร้อยคูณร้อยโต๊ดบนล่าง
<laughs> แล้วก็สบถออกมาว่าคุยเอ้ย
จากเรื่องราวมิติที่ ห้า มันถูกดึงกลับมาสู่พื้นดินสู่แผงหวยทันที
ทันทีเลย โอ้โห มันเหมือนกับคนละเรื่องเดียวกันเลยนะ
หัวเราะ
ใช่ครับ และนี่คือสิ่งที่น่าทึ่งมาก มันสะท้อนให้เห็นว่ามนุษย์เราตีความสิ่งที่ไม่รู้ แตกต่างกันสุดขั้วแค่ไหน ขึ้นอยู่กับว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาในขณะนั้น
อืม
คนหนึ่งมองหาความจริงอันสูงส่ง แต่อีกคนมองหาความหวังที่จับต้องได้ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งก็คือการถูกหวย
มันไม่ใช่ว่าใครถูกใครผิด
ไม่ใช่เลยครับ แต่มันคือการเปิดเผยให้เห็นว่าความจริงของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเลย
ช่องว่างในการตีความนี่มันไม่ได้เกิดแค่กับเรื่องใหญ่อย่างชีวิตหลังความตายด้วยนะ นึกถึงอีกฉากหนึ่งที่ตลกมาก แต่ก็สะท้อนเรื่องเดียวกันเป๊ะๆ
ฉากไหนครับ
ตอนที่มีคนพูดถึง เอ ไอ ที่ชื่อ ChatGPT
อ๋อครับครับ
และอีกคนก็ถามกลับมาว่า อะไรวะแมน ChatGPT แล้วเพื่อนก็ตอบกลับไปอย่างมั่นใจว่า อ๋อ มันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
<laughs> นั่นแหละครับ มันคือกระบวนการเดียวกันเป๊ะเลย คือการพยายามทำความเข้าใจคอนเซปต์ใหม่ที่ซับซ้อนอย่างปัญญาประดิษฐ์ โดยใช้คลังความรู้เดิมที่ตัวเองมีอยู่
ซึ่งในที่นี้คือเครื่องใช้ไฟฟ้า
ใช่ มันอาจจะดูตลก แต่มันคือกระบวนการเรียนรู้พื้นฐานของมนุษย์เราเลย เราพยายามจับของใหม่ใส่ในลิ้นชักเก่าๆที่เรามีอยู่เสมอ ซึ่งบางทีมันก็นำไปสู่ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนแบบนี้
แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องความตายหรือเทคโนโลยี สุดท้ายแล้วเราก็พยายามจะย่อยมันให้มาอยู่ในสเกลที่ตัวเองพอจะเข้าใจได้ แต่มันน่าสนใจนะคะว่าเบื้องหลังความพยายามจะตีความพวกนี้ทั้งแบบวิทยาศาสตร์ ทั้งแบบหวย ทั้งแบบตลกตลก ลึกลงไปแล้วมันขับเคลื่อนด้วยอะไรกันแน่
คำถามดีมากครับ และผมคิดว่าตัวอย่างหนังก็ให้คำตอบไว้ค่อนข้างชัดเจนนะ เมื่อมันพาเราเปลี่ยนโทนจากเรื่องขบขัน มาสู่บทสนทนาที่เรียบง่าย แต่หนักอึ้งมาก
อืม ตอนที่ตัวละครถามกันตรงๆว่า แกสองคนกลัวตายไหมวะ
และคำตอบที่ได้กลับมาก็คือ กลัวดี
มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลย มันคือความรู้สึกพื้นฐานที่สุด
แล้วเขาก็ขยี้ต่อด้วยนะว่าทำไมถึงกลัว
ครับ คนเราก็ต้องกลัวในสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนไหมวะ ประโยคนี้มันโดนมากเลย มันคือแก่นของทุกอย่างที่เราคุยกันมาเลยหรือเปล่าคะ ที่เราพยายามจะ research จะตีเลข จะหาคำอธิบายต่างๆ ก็เพราะลึกๆแล้วเราแค่กลัวในสิ่งที่เราไม่รู้
ถูกต้องที่สุดครับ ความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้จัก หรือ fear of the unknown
ใช่ค่ะ
คือหนึ่งในความกลัวที่ทรงพลังที่สุดที่ขับเคลื่อนพฤติกรรมมนุษย์ ไม่ว่าเราจะมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์มากแค่ไหน หรือมีปรัชญาที่ลึกซึ้งเพียงใด แต่ในวินาทีสุดท้าย ความรู้สึกดิบๆ ที่ต้องเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อน มันก็ยังคงอยู่ และนี่คือจุดที่หนังพาเราดำดิ่งลงไปอีกขั้น
ใช่ค่ะ มันมีคำถามหนึ่งที่ฟังแล้วต้องหยุดคิดเลย คือ ความตายมันมีไว้เพื่อศึกษา หรือมีไว้ให้เข้าใจ ตอนแรกก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันก็คล้ายๆกันหรือเปล่า การศึกษาก็นำไปสู่ความเข้าใจไม่ใช่หรอ
อืม
แต่พอมาคิดดูดีๆแล้ว มันอาจจะมองคนละมุมกันเลยใช่ไหมคะ
คนละมุมโดยสิ้นเชิงครับ การศึกษาความตายมันคือมุมมองแบบนักวิทยาศาสตร์ คือการมองความตายในฐานะวัตถุที่อยู่ภายนอกตัวเรา เราพยายามจะชำแหละมัน เก็บข้อมูล ทำสถิติ วิเคราะห์องค์ประกอบ
เหมือนที่เราทำกับก้อนหินหรือดวงดาว
ใช่ครับ เราพยายามจะควบคุมมันด้วยความรู้ แต่การทำความเข้าใจความตายมันคือมุมมองเชิงปรัชญาหรือศาสนาครับ คือการยอมรับว่าความตายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา
อ๋อ
เป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เป้าหมายไม่ใช่การไปควบคุมมัน แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน และยอมรับมันอย่างสงบ
โห
การตั้งคำถามนี้จึงเป็นการท้าทายผู้ชมว่า คุณกำลังเข้าหาความตายด้วยทัศนคติแบบไหน แบบนักวิทยาศาสตร์ หรือแบบนักปราชญ์
พออธิบายแบบนี้แล้วมันลึกซึ้งมากเลยค่ะ มันทำให้ดิฉันนึกถึงอีกประโยคนึงในตัวอย่างที่คมคายมากๆ เขาบอกว่าความรักมันฆ่าเราได้หลายครั้ง แต่ว่าความตายมันฆ่าเราได้ครั้งเดียว
เป็นคำเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากครับ
มันเหมือนเป็นการเปรียบเทียบความเจ็บปวดสองรูปแบบที่มนุษย์ต้องเจอ แต่ผลลัพธ์มันต่างกันสุดขั้วเลย
ใช่ เพราะความเจ็บปวดจากความรักถึงมันจะสาหัสแค่ไหน แต่มันคือส่วนหนึ่งของการมีชีวิต
อืม
เราสามารถเรียนรู้ เติบโต และกลับไปมีความรักใหม่ได้อีก แต่ความตายคือจุดสิ้นสุดของประสบการณ์ทั้งหมดนั้น มันคือการตัดฉับครั้งเดียวที่ไม่มีโอกาสแก้ตัว
ซึ่งนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้มันน่ากลัวกว่าความเจ็บปวดใด ๆ ที่เราเคยรู้จัก
ครับ
ฟังทั้งหมดนี้แล้วรู้สึกว่าตัวอย่างหนังไม่กี่นาทีนี่มันอัดแน่นจริง ๆ นะคะ มันพาเราไปไกลมากจากเรื่องผีๆกลายเป็นเรื่องปรัชญาชีวิตไปเลย
ใช่ครับ และถ้าเราลองมองย้อนกลับไปที่โจทย์ตั้งต้นของเรา ที่ว่าอะไรกำลังจะชนะ ระหว่างเหตุผลสมัยใหม่กับความกลัวโบราณ สิ่งที่ตัวอย่างหนังเรื่องนี้กำลังบอกเรา อาจจะไม่ใช่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะ
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่อาจจะเป็นการแสดงให้เห็นว่า เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความกลัวพื้นฐานอย่างความตาย เครื่องมือที่ซับซ้อนที่สุดของเรา ทั้งสถิติ วิทยาศาสตร์หรือปรัชญา ดูเหมือนจะพังทลายลงไม่เป็นท่าเลย
หมายความว่าสุดท้ายแล้วเราก็กลับไปสู่จุดเดิมเหรอคะ
ไม่เชิงว่ากลับไปจุดเดิมเสียทีเดียว แต่มันเหมือนกับว่าเราจะถอยกลับไปใช้กลไกการรับมือที่พื้นฐานที่สุดที่เรามี
นั่นก็คือ
นั่นก็คือ หนึ่ง. ความเชื่อ เช่น เชื่อเรื่องโลกหลังความตาย สอง. ความโลภ เช่นการตีความเป็นเลขหวย
และ สาม อารมณ์ขัน
ใช่ครับ อย่างที่เราเห็นแทรกอยู่ออทั้งเรื่อง มันอาจจะบอกเป็นนัยยะนัยยะว่า บางทีภารกิจของมนุษย์ อาจจะไม่ใช่การพยายามหาคำตอบเกี่ยวกับความตาย
แต่เป็นการพยายาม
แต่เป็นการพยายามสร้างภาษาขึ้นมา เพื่อใช้พูดคุยเกี่ยวกับมันต่างหาก และบางครั้งภาษานั้นก็มาในรูปแบบของสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือเรื่องตลกโปกฮา
การสร้างภาษาเพื่อพูดถึงสิ่งที่พูดไม่ได้ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ มันทำให้เรื่องตลกต่างๆ ในหนังดูมีความหมายขึ้นมาทันทีเลย และถ้าพูดถึงเรื่องตลกขอปิดท้ายด้วยบทสนทนาสุดท้ายจากในคลิป ที่ดิฉันว่ามันสรุปทุกอย่างได้ดีมาก มันเปลี่ยนโหมดจากเรื่องปรัชญาหนักๆ กลับมาสู่เรื่องพิธีกรรม และความตลกร้ายได้อย่างรวดเร็วมาก
บทสนทนาไหนครับ
ตอนที่มีคนถามขึ้นมาว่าทำไมเขาถึงต้องเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าศพวะ
อ๋อ
แล้วคำตอบที่ได้ก็คือ เพราะว่าการเอากาแฟล้างหน้าน่ะ ตามันจะแข็ง
<laughs> คือมันตลกมากนะ แต่มันก็จริงอย่างที่คุณว่าเลย นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งภาษาที่เราสร้างขึ้นมาก็ได้เนาะ ใช่เลยครับ เห็นไหมครับ แม้แต่ในเรื่องที่ควรจะศักดิ์สิทธิ์และน่าเศร้าที่สุด เราก็ยังหาช่องว่างสำหรับเรื่องตลกได้เสมอ นี่แหละคือมนุษย์
อืม
และนี้อาจจะเป็นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อครับ ในขณะที่เราพยายามอย่างหนักเพื่อค้นหาความจริงอันยิ่งใหญ่เกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย หรือพยายามถอดรหัสมันด้วยวิทยาศาสตร์ บางทีสิ่งที่เราในฐานะมนุษย์ทำได้ดีที่สุดในตอนนี้ อาจจะเป็นการสร้างพิธีกรรมและเรื่องเล่าขึ้นมา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดูสมเหตุสมผล เรื่องที่ดูงมงาย
หรือแม้กระทั่งเรื่องตลกแบบนี้ เพื่อช่วยให้เราจัดการกับความกลัว และความไม่รู้ที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะทำความเข้าใจได้ หรือไม่